สวัสดีค่ะ แอดจะมาอัปเดตราคาทอง พร้อมกับสรุปราคาทอง ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย ของวันที่ 7 กันยายน พ.ศ. 2563 กันค่ะ ณ เวลา 9:31 น.ราคาทองได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 50 บาท ราคาทองคำแท่ง 96.5% รับซื้ออยู่ที่บาทละ 28,650 บาท ราคาทองคำแท่ง 96.5% ขายออกอยู่ที่บาทละ 28,750 บาท ราคาทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้ออยู่ที่กรัมละ 1,856 บาท ราคาทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้ออยู่ที่บาทละ 28,136 บาท 96 สตางค์ ราคาทองรูปพรรณ 96.5% ขายออกอยู่ที่บาทละ 29,250 บาท และในเวลา 12:55 น.ราคาทองได้มีการปรับตัวลดลงอีก 50 บาท ราคาทองคำแท่ง 96.5% รับซื้ออยู่ที่บาทละ 28,600 บาท ราคาทองคำแท่ง 96.5% ขายออกอยู่ที่บาทละ 28,700 บาท ราคาทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้ออยู่ที่กรัมละ 1,856 บาท ราคาทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อบาทละ 28,091 บาท 48 สตางค์ และราคาทองรูปพรรณ 96.5% ขายออกอยู่ที่บาทละ 29,200 บาท ในวันนี้ราคาทองได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงเช้า 50 บาท และปรับตัวลดลงในช่วงบ่ายอีก 50 บาท และราคาทองของวันที่ 7 กันยา ซึ่งเปรียบเทียบกับวันที่ 5 กันยาแล้ว ราคาทองไม่ได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น หรือลดลงแต่อย่างใด และในวันนี้ราคาทองรูปพรรณ 96.5% หยุดอยู่ที่ 29,200 บาท ราคาทองคำแท่ง 96.5% หยุดอยู่ที่ 28,700 บาท และนี่คือราคาทองทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายของวันที่ 7 กันยา และในวันพรุ่งนี้ ราคาทองจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น หรือลดลงอย่างไร เดี๋ยวแอดจะนำมาอัปเดตให้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ